อย่าหลงเชื่อในภาพครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบ เขาคือพ่อที่ใครๆ ก็อิจฉา อบอุ่น ยิ้มง่าย ดูรักครอบครัว โพสต์ของเขามักมากับแคปชั่นว่า ครอบครัวคือทุกสิ่ง ในขณะที่เขายิ้มให้กับโทรศัพท์ มืออีกข้างกำลังแชทกับใครอีกคน หัวใจที่แยกออกเป็นสอง ในบ้านเดียวกัน เขาบอกจะไปทำงานดึก แต่ปลายทางกลับไม่ใช่ที่ทำงาน รอยยิ้มของเขายังคงเหมือนเดิม เพียงแค่ไม่ได้ยิ้มให้ภรรยาและลูกอีกต่อไป บางครั้งคนที่เงียบที่สุดคือคนที่รู้มากที่สุด และเธอเริ่มเชื่อเซนส์ของตัวเอง ในคาบเรียนของลูกชาย คุณครูให้วาดรูปครอบครัว เขาวาดออกมาด้วยสีหน้าที่ไม่เต็มใจ เด็กไม่พูดแต่เขามองเห็นทั้งหมด เธอไม่ได้ตั้งใจจะเจอ แต่สิ่งที่เห็นมันชัดเกินไป และเธอเลือกจะเงียบก่อนที่จะพูด ถ้าคนเราจะซื่อสัตย์มันยากขนาดนั้นเลยเหรอคำถามธรรมดาที่ทำให้โลกทั้งใบสะเทือน เมื่อความจริงถูกวางลงบนโต๊ะ สิ่งที่แตกไม่ใช่แค่ชามข้าว เขาคุกเข่าลง แต่ความเชื่อใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว คำขอโทษที่สายไป คือความเงียบที่เจ็บที่สุด สุดท้ายเขาเหลือแค่รูปถ่าย กับความทรงจำที่โกหกตัวเองมาตลอด เพราะคนที่ทำร้ายครอบครัว มักเข้าใจคุณค่า ก็ตอนที่สายไปแล้ว กดแชร์เลย ถ้าเคยเจ็บเพราะความไม่ซื่อสัตย์